สวัสดีค่ะทุกคนคืนนี้นิดเพิ่งจะเคลียร์งานทุกอย่างเสร็จนานๆทีจะมีเวลาว่างงั้นขอมาดู Watch List ที่ค้างไว้กันต่อเลย เย้ กับซีรีส์ สาม เรื่องที่นิดติดดูฉ่ำๆทั้งคืนไปเลยค่ะ ดูผ่านแพ็กเกจนี้เลย True Online Super Sport EPL Plus ที่มาพร้อมกับเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งเน็ตแรงภาพคมชัดดูหนังดูซีรีส์ฟินสุดๆ มาเริ่มจากเรื่องแรก Boss Ride เป็นเรียลิตี้แรกของวง RIIZE มีไปท่องเที่ยวแบบประจนภัย ต้องทำ mission และเห็นสปิริตของ member ในวงระหว่างการแข่งขันอีกด้วย น่ารัก มาต่อเรื่อง สอง ธารธารารักนิรันดร์เรื่องนี้กรี๊ดพระเอกมาก มีทั้งฉากหวานๆจิกหมอน และฉากสงครามที่หักเหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบกัน ติดงอมแงมเลยค่ะ มาเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ ยังไหว Blackout พระเอกต้องสืบหาความจริงกับคดีที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อ สิบ ปีก่อน เดินเรื่องดีมาก ห้ามกระพริบตาเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สาม เรื่องครบทุกแนวจริงๆนะ ส่วนใครชอบดูแนวอื่นอีกเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะแพ็กเกจนี้เนี่ยเขามีให้ดูครบทุกแนวได้ดูแบบจุกๆแน่นอน ที่สำคัญดูได้แบบคมชัดเต็มอารมณ์แน่นอนค่ะ เพราะมีเน็ตบ้าน True Online แรงระดับแชมป์ทั้งบอลพรีเมียร์ลีกกีฬาระดับโลก ซีรีส์อนิเมะก็มีครบ รีบสมัครเลยแพ็กเกจ True Online Super Sport EPL Plus ใครชอบเรื่องไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกนิดด้วยนะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปดูก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย